สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนอีกคือเก่าค่ะ หลังจากที่เฮาได้ใส่ปุ๋ยไปเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้มาเว้าถึงว่าการใส่ปุ๋ยรองพื้นเฮาใส่หยังแหน่นะคะก็สิมีปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ แล้วก็มีขี้ไก่เนาะแล้วก็อ่ายากันแมลงนะคะ ที่เฮาอ่ะลองลองลองรองพื้นไปนะคะ แล้วก็มีปูนขาวนะคะ จากนั้นนะคะหลังจากที่เฮาลงหลุมแล้วนะคะเฮาก็ทำการรดน้ำเพิ่นก็ธรรมดาปกติไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็พามาเบิ่งนะคะ ในรอบของผ่านมาจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วเฮ็ดสี่มื้อที่แล้วนะคะ แล้วก็มามามื้อนี้นะคะ มื้อที่สี่ที่มาเจาะเบิ่งเพิ่นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาก็คือว่าเอาไม้มาปักนะคะ เพราะว่าลมมันแรงเหลือเกินย้านต้นเพิ่นหักนะคะ เพราะว่ามันลมแรงลมก็พัดนะคะก็สิเฮ็ดให้ต้นมันเสียหายโดยการหักครึ่งจั่งซี้นะคะ หรือว่าใบขาดแหว่งไปนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันโยกนะคะ ถ้าต้นมันโยกจั่งซี้รากมันก็สิบ่แข็งแรงนะคะรากเพิ่นก็สิบ่แข็งแรง อันนี้ก็คือหลังจากที่เราใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะคะ ใส่ขี้ไก่ให้เพิ่นนะคะ เพิ่นก็ซื่นขึ้นมาเลยค่ะปัตตานีก็เริ่มเริ่มทาวเครือออกไปนะคะก็สิมีต้นงามแหน่บ่งามแหน่ผสมปนเปกันไปเนาะ เพราะว่าเราเป็นมือสมัครเล่นนะคะบ่แม่นมืออาชีพอ่าเห็นบ่จากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดติดตามนะคะ ทางช่องตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววก็สิเห็นว่า เออ จากคลิปที่แล้วเนี่ยยังทันได้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มแตกเป็นพุ่มออกมาแล้วนะคะหกเจ็ดแปดเก้าใบแล้วนะคะ แล้วก็มีเห็นบ่คะเขาสิมียอดแตกออกมาแล้วนะคะกำลังสิทาวเครือแล้วเด้บัดตานี้นะคะนี่ สวยงามค่ะ ใบก็สวยงามนะคะบ่มีเอ่อใบหยิกหรือว่าบ่มีโรคอิหยังเลยนะคะก็สิมีแหน่แต่แมลงที่มาก่อกวนเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็พยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศที่สวนนะคะหนึ่งพันต้นหนึ่งพันกว่าต้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังครบซุต้นอยู่นะคะก็สิมีต้นงามแหน่ต้นบ่งามแหน่อู้ต่างตาเลยค่ะพี่น้องหลังจากที่ใส่ไอ้ขี้ไก่ให้เพิ่นแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงให้เพิ่นแล้วนี่ แล้วก็รดน้ำยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะคะ ให้เพิ่นนะคะ โอ้รู้สึกว่าเพิ่นจะแตกใบออกมาหลายเป็นกอเป็นพุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ทาวเครือต้นใดที่มันสมบูรณ์นะคะต้นใดที่มันยังน้อยที่เราเอามาสามเพราะว่าเพิ่นนั่นอาจสิตายหรือว่าเพิ่นพึ่งที่จะฟื้นขึ้นมานะคะนี่ค่ะทาวเครือแล้วเห็นบ่คะทาวยอดออกมาแล้วเด้ มียอดออกมาแล้วนะคะ เห็นบ่ยอดเพิ่นนะคะ นี่ใบสวยงามนะคะก็สิมีแมลงกัดกินเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งตามเส้นนั้นเส้นนี้นะคะ ว่าต้นมันเป็นจั่งใดนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างสวนก็จะมีสระบ่อน้อยน้อยค่ะ บรรยากาศนะคะ ยามค่ำแลงบ้านเรานี่ล่ะ ช่วงนี้ก็ยังมีลมนะคะ ยังมีลมหนาวอยู่ ยามมื้อเช้าก็หนาวนะคะ ยามค่ำแลงก็หนาว กลางวันก็เย็นนิดนึง เห็นบ่คะ ลมแรงอยู่นะคะเนี่ย เราก็ยังต้องปักไม้ให้เพิ่นอยู่นะคะ หรือบางเทื่อเราก็ต้องปักไม้เวลาเพิ่นทาวเครือออกไปนะคะ เราก็ปักไม้ให้เพิ่นคือเก่าเนาะ เพื่อว่าสิให้เครือเพิ่นไปในทิศทางใดที่เรากำหนดนะคะ ระยะห่างหลายคนถามมาว่าระยะห่างเท่าใดนะคะ ระยะห่าง เอ่อ ต้นนี่ประมาณห้าสิบ ประมาณนี้ได้นะคะ ห้าสิบเซน แล้วก็ระยะห่างจากแปลงนะคะ ร่องแต่ละร่องนี่ก็คือว่าสี่เมตรนะคะ อันนี้จะปลูกถี่แหน่จักหน่อยเนื่องจากว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะคะ ก็ปลูกถี่หน่อยตอนแรกแรกนะคะ บ่ได้ยกร่องค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเลย ปลูกแบบบ่ได้ยกร่อง บ่ได้อิหยังพิถีพิถันกับเพิ่นมากมายนะคะ ปลูกแบบสมัยโบราณเลยนะคะ แบบนี้เลย ลมแรงนะคะ เบิ่งจากต้นนะคะ นี่ก็ย่างถ่ายเดะ ภาพมันอาจสิแบบเบิ่งแล้วก็อันนี้นิดนึง ขัดตานิดนึงนะคะ นี่ทาวเครือออกแล้วนะคะ ทาวยอดออกมาแล้ว หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปนะคะ เออ เพิ่นก็ใหญ่ไวอยู่เดะ ต่างตาไวอยู่นะคะ สำหรับคนที่เบิ่งคลิปเนาะ เบิ่งคลิปที่ผ่านมานะคะ ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่เลย ตอนนี้ก็เริ่มเขียวนะคะ เขียวขึ้นต่างตา ส่วนข้างเทิงนั่นก็ยังต้นน้อยอยู่นะคะ ส่วนไอ้ตัวสองพันต้นนะคะ แปลงนี้จะปลูกก่อน แปลงนี้ปลูกวันที่ห้าธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สิต่างตาขึ้นมาแน่นะคะ นี่ มีบางคนก็มาให้คำแนะนำว่าเออปลูกถี่เกินไปนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราจั่งปรับปรุงใหม่เนาะ ปีนี้ก็ เอ้า ได้ลงมือแล้วก็ปล่อยเพิ่นไปค่ะ ก็ดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนราคานั่นก็ไปซื้อมาวันหนึ่งหั้นนะคะ เพิ่นว่าราคากิโลละเจ็ดบาทถึงเก้าบาทนะคะ เราก็ต้องเบิ่งกันไปว่าตอนที่เราได้ขายนะมันสิอยู่ในราคาประมาณจักบาทนะคะ นี่ก็คือแปลงค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ อาจสิบ่งามส่ำแบบว่าแปลงผู้อื่นนะคะ แต่นี่ก็เออภูมิใจที่เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ <laughs> ส่วนนี้ก็คือเป็นแปลงที่เราได้บอกไว้ว่า สองพัน ต้นนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณสองอาทิตย์นิดๆนะคะ ที่ลง ลง ลงดินนะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็ยังใส่ ใส่ ก็จะใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่ให้เพิ่นอีกนะคะ สูตรเสมอ เพราะว่าเราก็สิใส่น้อยๆนะคะ บ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเค็มเกินไป มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ